หลังจากนั้นที่โตเกียวได้เหรียญทองครับ แล้วมาหนนี้ครับปารีสเกมนี่ได้เหรียญทองเช่นเดียวกันสามเหรียญในการแข่งขันโอลิมปิกเกมสามหนนี่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่ทำได้นะครับต้องเป็นยอดมนุษย์ยอดฮีโร่น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจจริงๆนะครับหลังเกมการแข่งขันเนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปทำข่าวเนี่ยน้องเทนนิสไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆเลยแม้กระทั่งผมเนี่ยไปขอเขาก็บอกว่า ไม่ได้จริงๆขออภัยเพราะน้องเทนนิสเพิ่งมาเปิดเผยภายหลังบอกว่าหนูเนี่ยกดดันมากๆจนหนูไม่อยากจะให้สัมภาษณ์ความกดดันมันมามากจริงๆแล้วประกอบกับเจ้าตัวเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าร่างกายตอนนั้นน่ะมันไม่พร้อมเท่าไหร่นะฮะจนสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายน้องเทนนิสพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับน้องเทนนิสบอกว่า มันก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เขาเหมือนกันนะว่าเขาทำได้ยังไงอ่ะสามครั้งไม่มีเหรียญหมดเลยนะโดยเฉพาะการเบิ้ลเหรียญทองสองครั้งติดท่านผู้ชมครับแต่ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับนักกีฬาไทยเนี่ยของเราเนี่ยมีการสร้างประวัติศาสตร์มาแล้วในการคว้าเหรียญสองสมัยติดเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้เป็นเหรียญทองนะให้ไปดูกันหน่อยว่ามีใครกันบ้างนะครับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาจากกีฬายกน้ำหนักนะฮะพิมพ์สิริสิริแก้วครับสองเหรียญเงินนะครับจากปี สองพันสิบสอง ที่ลอนดอนและริโอเกม สองพันสิบหก นะครับ
ครับ
ส่วนมนัสบุญจำนงนะฮะก็คือมวยที่เอเธนได้เหรียญทองนะครับ สองพันสี่ ถัดมาในที่ปักกิ่งเขาก็ได้เหรียญเงินอันนี้คือสองเหรียญสองสมัยติดนะฮะแล้วก็วันดีคำเอี่ยมนะครับสองเหรียญทองแดงจากสองสมัยก็คือที่เอเธนแล้วก็ที่ปักกิ่งนะครับท่านผู้ชมครับไปดู